วันนี้เขมรไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากจะเดินสายไปฟ้องชาวโลกวันนี้โดนอินโดนีเซียโบเข้าไปอีก อินโดนีเซียเตรียมที่จะเจาะเข้าเขมรเพื่อที่จะไปปราบสแกมเมอร์ที่ยังหลงเหลืออยู่อินโดนีเซียประกาศว่าในพื้นที่ของเขมรยังมีกลุ่มสแกมเมอร์ทำงานอยู่ วันนี้เขาไม่ได้มีการเกรงใจเกรงอกเกรงใจเขมรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีช่วยความมั่นคงของประเทศจีนเนี่ยวันนี้เขาก็ไม่ได้ออกไปจากเขมรเขาก็ยังนั่งบัญชาการอยู่ ถามว่าทำไมหลีจงอี้ถึงยังอยู่ตรงนี้ทำไมยังไม่กลับไปจีนได้ข่าวมาแว่วๆว่าจีนได้ส่งตำรวจปฏิบัติการพิเศษเข้ามาแล้วตอนนี้เข้ามาแล้ว เข้าไปอยู่ในเขมรแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนสองร้อยนาย เอาเข้าไปอยู่ในเขมรจบหมดแล้ว เขารอเพียงคำสั่งอย่างเดียวเราจะรบชนะครับแต่ก็สูญเสียเยอะ รอบนี้ห้าสิบต้องมีขึ้นนะ แล้วประเดี๋ยวยิงทิ้งระเบิดเสร็จปุ๊บบอกเฮ้ยพวกเราพอก่อนเขมรทำหนังสือมาอีกแล้วเราหยุดก่อน แล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ต้องกลัวแล้วครับรอบสี่รอบห้าเราก็ยังพร้อมที่จะมีอยู่ แล้วยิ่งถ้าเกิดเรายิ่งไม่ไปตอบโต้เราปล่อยให้มันมาทำฝ่ายเดียวเนี่ยผมบอกได้เลยประเทศไทยเละและผมเชื่อว่ามันจะมีพรรคการเมืองบางพรรคพร้อมที่จะทำให้ประเทศไทยเละเทะแบบนี้เพื่อให้คนไทยกลัวสงครามเพื่อให้คนไทยกลัวการรบ แล้วก็ยุติแล้วก็มาเจรจากับเขมรใหม่ แล้วถึงตอนนั้นจะไม่มีใครยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วถึงตอนนั้นก็มาเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาคุยกันแล้วจะได้จบจบกันไป แล้วเขาจะอ้างเรื่องความสูญเสียที่ผ่านมาให้คนกลัว เนี่ยมันจะมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยจะเล่นแบบนี้มันมีไอ้พวกทรยศชาติเนี่ยมันจ้องจะลุ้นๆว่าอะไรจะมีสัญญาณหยุดยิงมาเฮ้ยฮัลโหลมึงมึงทำหนังสือมาให้กูหน่อยเดี๋ยวกูจะรีบหยุดยิง ไปไปมามาไอ้กรรมการมันบอกเฮ้ยฮัลโหลมึงรีบทำหนังสือมาหน่อยจะปีใหม่แล้วเดี๋ยวเราหยุดยิงกันก่อน ไอ้เขมรก็บอกเอาเลยไม่มีปัญหาทำหนังสือไปเลย แล้วพอเขมรทำหนังสือมาเสร็จถึงเราเสร็จปุ๊บ เราบอกเขมรทำหนังสือมาขอหยุดยิงขอเจรจา พอเขมรมันได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากนักการเมืองบ้านเราบอกเลยกูไม่เคยทำกูไม่รู้กับมึงด้วย กูไม่เคยขอให้หยุดยิง แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีปรากฏว่าไม่มีนักการเมืองตัวไหนเลยที่บอกว่าก็นี่ไงเอกสารไม่มีเงียบกันหมด เห็นไหมคนขายชาติบ้านเรายังมีอีกเยอะ ไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกคนมีสีเนี่ยพวกนี้ขายชาติเนี่ยอยู่ในตำแหน่งแห่งหนใหญ่ๆทั้งนั้นส่วนใหญ่พวกคนพวกนี้จะมีอำนาจ รอบหน้านี่ปืนหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลไม่ต่ำกว่าห้าสิบกระบอก สามารถกำหนดทิศทางได้เองเลยและรวมถึง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดของมันอีก มีอีกเพียบ บอกได้เลยยังไงก็กระจายเขมรวันนี้เนี่ยเขากำลังมาถึงทางตันและนี่อาจจะเป็นกระดานสุดท้ายที่ตระกูลฮุนที่จะอยู่ในอำนาจเนี่ยนะน่าจะอยู่สุดท้ายแล้วเพราะว่าเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ย ได้เรียกพลเอกเตียเซฮาเนี่ยเดินทางไปที่ประเทศจีน มีการประชุมลับกันโดยไม่เชิญฮุนมาเน็ตไม่ได้เชิญฮุนเซนแล้วคราวนี้เตเซฮาไปคนเดียว ปกติแล้วอย่างกรณีที่ไปรับเรือไทยศูนย์ห้าหกที่เตียบันไปรับมันยังมีคนของตระกูลฮุนติดตามไปด้วยนะแต่คราวนี้เขากำชับว่าเฉพาะเตียเซฮา แล้วการประชุมที่มณฑลคุนหมิงนั้นเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคง เพราะว่าทางฝ่ายจีนเองเนี่ยได้ส่งตำรวจเข้าไปในเขมรจริงๆแล้วการประชุมเรื่องความมั่นคงเขาต้องเอานายกรัฐมนตรีหรือไม่รองนายกรัฐมนตรีคนอื่นซึ่งไม่เกี่ยวกับเตียบันเลย เพราะแน่นอนนายฮุนเซนก็เพิ่งจะพูดไปเองว่าตระกูลเตียไม่ใช่เขมรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีเชื้อสายไทย คือเขาไม่ได้ประจานนะ ฮุนเซนเขาไม่ได้ประจานเตียบันแต่เขาเล่าแล้วเขาก็เสียบเข้าไปว่านี่เพื่อนผมพลเอกเตียบันเพื่อนผมเพื่อนร่วมรบแต่เขาก็ไม่ได้เขมรร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับผมนะเขามีเชื้อไทยอยู่ ไอเตียบันก็นั่งคอตกเลยบอกนั่นไงเย็ดไปเตะตัดขากูเรียบร้อยแล้ว แต่ในขณะเดียวกันคนเขมรก็รู้ว่าไอ้ฮุนเซนมึงก็ไม่ใช่เขมรแท้ ประทานโทษนะแม้ตระกูลนโรดมเองก็ไม่ใช่เขมรแท้ ถามว่า ถ้าอเมริกาจะเข้ามาเหยียบบนแผ่นดินเขมรเนี่ยอเมริกาจะมาไหมฟันธงเลยอเมริกาไม่เข้า ในยามนี้นะเพราะอเมริกาเขามองในฝั่งของเขาก่อน เขาเอาตรงนั้นถ้าอิหร่านจบหรือไม่จบเนี่ยเขมรว่ากัน แต่ถ้าอิหร่านจบ คิวต่อไปก็กรีนแลนด์ กรีนแลนด์นี่เรื่องราวทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็ยังไม่จบถึงแม้ว่าเดนมาร์กอาจจะมีการตกลงกับทรัมป์ไปแล้วแล้วแต่ว่านาโต้อีกหลายประเทศเขาไม่เอาด้วย เดนมาร์กอาจจะลำบากแต่ตรงนั้นเรื่องของเขา เรามาเอาของเขมรเนี่ยตรงเนี้ยคือภาพมันชัดตรงที่ว่าเขมรก้มยอมหัวให้กับทางอเมริกาไปแล้วแล้วถามว่าจีนทำอะไรแค่ส่งตำรวจมาสองร้อยนายเองเหรอไม่ใช่ครับ จีนเขามีมาตรการ ลงดาบกับเขมรซึ่งมันใหญ่กว่านั้น แล้วท้ายที่สุดคุณรู้ไหมครับจีนจะลงโทษยังไง เท่าที่ทราบมาเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ จีนจะประกาศยกเลิกโครงการ ซี แอล วี แล้วนายฮุนเซนไปเอาตังมาเรียบร้อยแล้ว ในสิบสี่จังหวัดตอนที่ติดกับสปป.ลาว และก็เวียดนาม ไอ้ตรงนั้นสิบสี่จังหวัดของเขมรนายฮุนเซนไปเอาตังมาไม่รู้กี่พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากจีนเอามาเตรียมพัฒนาปรับพื้นที่เตรียมเป็นอะไรฮะพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษแล้วไปเอามาเรียบร้อยยังไม่จ่ายทั้งต้นทั้งดอกเลย จีนอนุมัติงบให้ไปทำไปปรับพื้นที่ แล้วอีกสี่จังหวัดตอนล่างที่นายฮุนมาเน็ตไปเอาตังกับจีนมาอีก เท่ากับว่าตอนนี้ทางเขมรนะถ้ายังเอาโครงการ ซี แอล วี อยู่เนี่ยมันจะมีสองที่ สิบสี่จังหวัดตอนบนกับสี่จังหวัดตอนล่าง แล้วถามว่า เอาถ้าเกิดสมมติว่าเขมรมันยกเลิกอ่ะมันไม่เอาแล้วมันชักดาบขึ้นมาทำไงอ่ะอ๋อไม่มีอะไรมาก จีนจะมีการเร่งรัดทวงหนี้ อย่าลืมนะครับเกาะกงอ่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเกาะกงด้วย เกาะกงที่นายฮุนเซนเนี่ยนะครับ ยอมทำสัญญาเป็นทาสเป็นหนี้ทาสไว้ร้อยห้าสิบปี แล้วอีกร้อยเจ็ดสิบปีคือไปขุดเหมืองทองคำแล้วพอหลังจากที่โยนให้จีนไปร้อยห้าสิบปีที่เกาะกงแล้วนะเดี๋ยวจะมาเล่าต่อแต่เราเอา ซี แอล วี นี้ก่อน จีนจะเริ่มมาตรการกดดันให้เขมรหาเงินมาจ่าย แล้วถ้าไม่จ่าย หรือจ่ายไม่ได้ ในสัญญามันมีไว้อยู่ว่าแผ่นดินตรงนั้น จะกลายเป็นของเจ้าหนี้ทันที คือเจ้าหนี้สามารถลงทุนเข้าไปทำอะไรในนั้นก็ได้ เชื่อเลยไม่มี ซี แอล วี อีกต่อไปแต่พื้นที่ตรงนั้นจะกลายเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ เพราะตรงนั้นเนี่ยต่อลาวต่อเวียดนามได้ แล้วมันมีทางออกทางทะเลได้ด้วยกับทางเวียดนาม ตรงนั้นอาจจะไม่ได้จุดค้าขายแล้วอาจจะเปลี่ยนแล้ว ถ้าจีนเปลี่ยนตรงนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหารเกี่ยวกับความมั่นคง แน่นอนจีนก็ต้องเล็งมาทางที่ไทย เรื่องเศรษฐกิจอ่ะไม่ใช่เล็งเรื่องความมั่นคงนะ เล็งเรื่องเศรษฐกิจทีนี้จีนจะมาไทย ที่อาจจะผ่านลาวมาก็ได้ สุดท้ายรถไฟความเร็วสูงก็ยังอยู่ที่เดิมก็คือที่หนองคาย แล้วเมื่อจีนบอกมึงไม่มีปัญญาจ่ายงั้นกูก็เนี่ยทำตามสัญญาที่มึงทำไว้กับกูกูยึดแม่งเลยยึดง่ายๆด้วย จากนั้นจีนมาส่งกำลังทหารเข้ามา เอามาพัฒนาพื้นที่จีนเขาจะใช้คำว่านี้เลย เอากองกำลังทหารของ ประเทศจีนเข้ามาเพื่อพัฒนาพื้นที่ เขาไม่ได้บอกเลยว่าเขาจะมารบเขาจะมาตั้งแคมป์ตั้งค่ายเขาไม่พูดเขาจะพูดว่าเอามาพัฒนาพื้นที่แต่เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ทางความมั่นคงซึ่งตอนนั้นน่ะ อเมริกาก็จะมองไทยเหมือนกัน เพราะอเมริกาจ้องจังหวัดพังงาของเรานี่ตาเป็นมัน จ้องท่าเรือสัตหีบของเราจ้องสนามบินอู่ตะเภาของเราจ้องตาเป็นมันเลย ถ้าเรายอมให้อเมริกามาใช้เป็นฐานทัพได้จากเคยเช่าที่นะคือคือพูดง่ายๆว่าเราก็เล่นแร่แปรธาตุอ่ะคือเปลี่ยนคำว่าจาก เข้ามา ตั้งฐานทัพก็เป็นเช่าพื้นที่มีการจ่ายเงินค่าค่าภาคหลวงค่าเช่าค่าอะไรพวกนี้ จีนก็จะไม่ยอมเหมือนกัน ฉะนั้นนะความลำบากจะมาตกอยู่ที่เราว่าเราจะตัดสินใจยังไงเพราะไอ้เขมรตัวเดียวเนี่ย เมื่ออเมริกามาเช่าพื้นที่อู่ตะเภา สนามบินอู่ตะเภาจีนจะเข้ามาขอเช่าที่ไหนรู้อะ จีนก็จะมาขอเช่าพื้นที่กองบินยี่สิบเอ็ด กองบินยี่สิบสาม แล้วจีนแม่งจะมาพร้อมของแถมให้ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยเราจะได้ประโยชน์ เราจะได้ของแถมด้วยเพราะไอ้เครื่องบินรบอีกเกือบสิบลำที่จีนเอามาคราวที่แล้วมาฝึกร่วมกับเราอะไอ้ ไอ้อะไรว่า Falcon Strike สองศูนย์สองห้าเนี่ย จีนไม่ได้เอากลับเกือบสิบลำอะแล้วแต่ละลำเนี่ยแม่งรุ่นไม่ซ้ำกันนะ เจ สิบ อี อย่างเงี้ย ที เอส จี สองพัน อย่างเงี้ย อีกหลายรุ่นหลายลำเลยที่แม่งจอดทิ้งเอาไว้อยู่กองบินยี่สิบเอ็ดเนี่ย จีนบอกเอาไปเลยเอาไปเลยกูขี้เกียจเอากลับละไปหาเครื่องบินดีๆให้กลับหน่อย แต่ถามว่ามันมีการฝึกกันจริงๆไหมเขาฝึกจริงครับ เขาฝึกรบร่วมกันร่วมรบกับเครื่องบินแต่แต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบ อันนี้มีการฝึกจริง แต่ฝึกเสร็จแล้วเขาไม่เอากลับไงเขาทิ้งไว้เลยเขาให้เราตัดสินใจว่าจะซื้อยี่ห้อไหน ก็เหมือนกับเรือที่มาจอดอยู่ท่าเรือเลียมอ่ะ เขาก็จอดแล้วเขาก็เอาของทิ้งไว้ ให้เขมรมันจิ้มเลือกเอาว่าจะเอาไงจะเอาอะไรตัวไหนตัวไหนตัวไหนแล้วสุดท้ายเขมรไม่มีปัญญาจะซื้อไงจะผ่อนจีนเขาก็ไม่เอาแล้วของเก่าก็เยอะแยะไปหมด ก็เลยได้แต่โดนรุ่นเก่าของจีนเนี่ยสี่พันลำอ่ะ จีนมันก็ขนมาให้ เพราะตอนนั้นแม่งก็ไม่รู้ไงว่าจะยิงกันไงจีนมันก็ไม่รู้ใครจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นถ้าอเมริกาแม่งเข้ามาเข้ามาบีบเรานะจีนจีนจะเข้ามาทันทีเลย และที่สำคัญเนี่ย ชัยภูมิตรงเกาะกงเนี่ย พอหลังจากที่เขมรเนี่ยเขมรนี่ก็เหี้ยในฮุนเซนเนี่ยพอมึงไปตกลงกับจีนว่ามึงยอมยกสัมปทานให้จีนเนี่ยร้อยห้าสิบปีแทนดอกเบี้ยเนี่ย ไม่ไม่ใช่แทนเงินต้นนะ แทนดอกเบี้ยร้อยห้าสิบปี พอจีนเข้ามาปุ๊บได้สัมปทานเสร็จปั๊บ เขาก็ไม่มีอะไรไงเขาก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน เพราะคนของตระกูลเตียเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง แต่หลังจากพอจีนได้ร้อยห้าสิบปีไปไม่นานเท่านั้นเองไอ้ฮุนเซนแม่งตลกเลยแล้วตลกร้ายด้วย ออกคำสั่งปลดคนของเตียบันออกเลยและเอาหลานของตัวเองเข้าไปนั่งแทน หลานสาวของนายฮุนเซนปัจจุบันนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง และเท่านั้นยังไม่พอนะไอ้พระศรีหนุวิวอะไรตรงนั้นเนี่ย ไอ้ฮุนเซนเนี่ยเอาญาติตัวเองเข้าไปนั่งในตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารเรือ คราวนี้ปล่อยมึงไม่ได้แล้ว แล้ววิธีการเขาก็คืออะไรเรียกเก็บค่าเช่า และการเรียกเก็บค่าเช่านั้นก็คือเรียกเก็บค่าเช่า ซี แอล วี